สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมายกเครื่องขึ้นวางบนคัสซีที่เราจัดยืดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นช่วงคัสซีนะคะที่เราไปยืดแล้วก็เอาคัสซีตัวเก่าไปตัดต่อนะคะแล้วเขาก็ประกอบประกอบประกอบมา
นี่ ยืดช่วงหลังจากกลับมาจากยืดช่วง
แล้วเราก็มาเคลียร์ถอดช่วงล่างถอดสายระโยงระยางออกนะคะ นี่เราก็มาดูรอบๆนะคะ รูน็อตพวกนี้นะคะ เขาก็จะเจาะมาให้เราพร้อมที่จะใส่น็อตใส่อะไรของเครื่องนะคะ เราก็ไม่ต้องมาเจาะอะไรเพิ่ม ขึ้นอยู่กับหน้างานอีกทีนึงนะคะ นี่ เราก็จะมายกเครื่องกันค่ะ วันนี้นี่ภายนอกภายในนะคะ รูก็จะเยอะๆหน่อยนะ เพราะไหนจะมีถังน้ำมันถังลมถังอะไรต่างๆนานานะคะ นี่ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นชุดคัสซีเดิมของซีรีส์เจ็ดค่ะ นี่นะจ๊ะ ตามนี้เลย แนวหมาก็มาเดินสวยจ้ะ หัวแดงๆรออยู่นะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง อี สิบสาม นะคะ เขาก็จะมาทั้งชุดแบบนี้เลย ก็จะมามีเป็นหม้อน้ำ มีอินเตอร์ มีคัสซี มีหัว ค่ะ ยกชุดอะ เอายกชุดตัดยกชุดมาเลย นี่นะคะ วันนี้เราก็จะมายกกัน นี่จ้า รอบๆนะจ๊ะ ก็ถือว่าสภาพดีนะ โอเคอยู่ จ้า ช่างก็จะทำการยกแล้วนะจ๊ะ ไวๆหน่อยร้อน ร้อน อากาศร้อนมากนะคะ วันที่ยกเครื่อง ช่วงเที่ยงพอดี เที่ยงหรือบ่ายน่ะ ไปจ้ะ ยกไปเลย อ่า หนัก หนัก หนักอยู่นะ หนักอยู่นะ นี่จ้า ค่อยๆไปนะ ค่อยๆยกไปทางนู้นนะคะ ที่เรายกวางไว้ วันที่เราจะเอาคัสซีไปประกอบเนาะ ไปประกอบไปยืดช่วง เราก็จะยกเครื่องวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ยกหัวแยกไว้อีกที่หนึ่งนะคะ เออ ก็ลอดช่องหน่อยนึงต้นมะพร้าว
เป็นเครื่องอีสิบสาม Common Rail นะจ๊ะ อ่า ตัวนี้เราก็จะวางในสิบล้อนะคะ ปกติเรา อี สิบสาม ก็จะมีรถพ่วง ส่วนใหญ่จะเป็นรถพ่วง ที่อู่เราก็จะมีสิบล้อวาง อี สิบสาม ไปแล้วสองคันนะคะ เป็นสิบล้อ เครื่อง อี สิบสาม
ว้าวว้าว
แต่คันนี้ก็จะเป็น อี สิบสาม แล้วก็หัวซีรีส์เจ็ดด้วยนะคะ หัวแดงๆเลย อ่า ค่อยๆไปนะคะ ว้าวพระอาทิตย์ไม่ร้อนมั้งหรือไง โอ้โห สวยงามเหมือนจับวาง เป๊ะ เป๊ะ
ได้มันประกอบข้างล่างไม่ใช่เหรอ แกนมา
หม้อน้ำโคตรใหญ่อะ
ไปทางโน้นออกทางโน้น
การวางเนี่ย
อ่า
เติม เออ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 
เอาเอาของมาประกอบ ตรงนี้ตรงนี้
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราประกอบเสร็จไว้แล้วเบื้องต้นนะคะ ในการยกเครื่องวางขันน็อตติดตั้งหม้อน้ำติดตั้งอินเตอร์ ติดตั้งสวมท่อทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อให้มันเข้าเข้าเข้ากันนะคะ แล้วก็ยกเกียร์ขึ้นนะคะ ประกอบติดกับตัวเครื่องนะคะ ช่วงเฟืองท้ายอะไรเงี้ยเรายังไม่ได้ติดตั้งนะคะ เรายังไม่ได้ยกขึ้น เนี่ยค่ะ รอบๆนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ใส่ท่อน้ำใส่อะไรคร่าวๆไว้ก่อนนะคะ ระหว่างรอยกหัวนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ห้า ค่ะ ยกหัวซีรีส์เจ็ดขึ้นวางค่ะ ขอบคุณค่ะ